สวัสดีครับ
ภาพในมิเทียอันนี้
ผมเปิ้ลโพธิ์ทอง วันนี้ก็จะเอาเทคนิคการต่อเชือก ต่อสายสร้อยครับ
วิญญาณร้าย
มาให้ดูนะครับ
นั่นใครคะ
ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะหลายคนติดว่าเวลาต่อแล้วเนี่ยเป็นปมหนาๆ ไม่เนียนนะครับ อันนี้มาดูกัน เอาเส้นแกนมัดกันก่อน เอาเส้นแกนมัดกันก่อนนะ หนึ่งทบนะครับ หนึ่งรอบ เป็นเงื่อนตายนะ ขวาทับขวา ขวาทับขวา อืม แล้วก็มัดไว้นะครับ มัดไว้แบบนี้ เราจะได้จำได้ แล้วมัดไว้เพื่อดึงใช้อุปกรณ์ตัวนี้ดึงอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะได้จำได้ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเส้นแกนนะมัดแล้ว คราวนี้ก็มาจัดมันทีละเส้นครับ จับเส้นแกนออกมาอย่างนี้ก่อนนะ นี่ให้มันอยู่ขวางกับตัวสร้อยก่อนนะครับ แยกออกมา แล้วเราก็ค่อยมามัดมันเข้าไปทีละเส้น แบบนี้ทบเดียวนะครับ ไม่ต้องมัดสองทบนะ เป็นแบบมัดเพื่อประคองมันเฉยๆ ให้มันเรียงกันนะครับ มัดให้มันเรียงกัน อันนี้มันเป็นสร้อยถักหกเนาะ สร้อยถักหกก็กลับกันแบบนี้ ให้มันอยู่ ให้ตัวเส้นแกนนะครับ ให้ตัวเส้นแกนที่เรามัดเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย มันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างเส้นหกเส้นนั้นนะครับ อ่า เราก็มัดเข้าไป แบบนี้รอบเดียวปกติ
พระนามจงเป็นที่สักการะ
นะครับ
พระอาณาจักรจงมาถึงขอพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดิน
อ่า พอเราครบทุกเส้นแล้ว
แก่ข้าพเจ้าโปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า
รวบตึงนะครับ
เจ้าให้อภัยแก่
รวบตึงแบบนี้ดึงให้แน่นนะครับ รวบตึงดึงให้แน่น แล้วก็ใช้เส้นแกนมัดนะครับ มัดเงื่อนตายนะ ก็คือขวาทับขวานะครับ อ่า กลับด้าน เป็นขวาทับขวาเหมือนกันนะครับ เป็นขวาทับขวา คราวนี้ทำไงให้มันแน่น อุปกรณ์สองตัวนี้ครับ จำเป็น เอามาคล้องเข้ากับเชือกที่เรามัดไว้ อ่า เป็นตัวช่วยดึงครับ เส้นมันจะแน่นมากขึ้นนะครับ เห็นไหม เห็นการปลิ้นของเทียนที่มันล้นออกมา อ่า แน่นมากขึ้น แล้วมัดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ เป็นขวาทับขวา ขวาทับขวาเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมจะรัดแค่สองข้อ สองข้อมัดเท่านั้นนะครับ ก็คือสองปมมัด ดึงตึงเหมือนเดิม อืม ดึงตึงเหมือนเดิม นะครับ คราวนี้ทำยังไง ทำยังไง เส้นที่เรารวบ เส้นที่เรารวบนะ ตัดทิ้งเลยครับ เส้นที่เรารวบนะ ตัดให้ ตอสั้นที่สุดเลย อ่า ตัดให้ตอมันเหลือสั้นที่สุด
โปรดอภัยให้ลูกแก่บาปที่ลูกกำลังจะกระทำ
อย่าเพิ่งตัดเส้นแกนนะ อ่า ตัดให้ตอมันเหลือสั้นที่สุด อ่า สั้นแล้วใช่ไหม สั้นแล้ว เส้นแกนก็ตัดให้เหลือนิดเดียว นี่ให้เหลือนิดนึงให้มี การละลายของเชือก ให้ มันมีการ ยึดติด นะครับ คราวนี้ก็ลนไฟเลย นะครับ ลนไฟเลย กดลงไป ลนไฟ กดลงไป คราวนี้ไอตอที่สั้นที่สุดเนี่ย ก็เอาไฟลนเลยครับ อืม เนี่ย เราก็จะได้สร้อยที่ ไม่มีปมที่มันนูนขึ้นมา เนี่ย เห็นไหม เราก็จะได้สร้อยที่มันไม่มีปมนะนูนขึ้นมา ดูเหมือนจะไม่แข็งแรงใช่ไหมครับ คุณลองเอาไป ลากอะไรสักอย่าง ผมท้าให้ลอง นะครับ วิธีนี้ เรียบเนียน ไม่เป็นปมปูดบวมนะครับ เอาไปขึ้นงานต่อได้ เทคนิคมีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก นะครับ เป็นขั้นพื้นฐาน แต่ได้ผลงานแบบ advance ไปลองทำกันดู ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ